ครับนี่ก็จะเป็นแผงโซล่าเซลล์นะครับ กำลังเพิ่งมาติดบนหลังคา ขนาด100 วัตต์ครับ นี่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ครับผม สาย กล่องเครื่องมือ แล้วก็จะเป็นแผงเล็กครับ แผงโมโนขนาด 20 วัตต์ตอนนี้เป็นแผง แบบโพลีขนาด100 วัตต์ นี่นะครับอันนี้ก็เจาะ ใส่เป็นรางไม้ครับผม ครับ นี่ฮะอันนี้ก็ทำเสร็จแล้วครับผมกำลังจะเอาแผงไปติด เดี๋ยวติดเสร็จเดี๋ยวผม ขอตัด วิดีโอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมาให้ดูอีก ครับผม นี่นะครับนี่ก็ติดตั้งเสร็จแล้วครับผม ค่ำมืดพอดีเลย อากาศ ประมาณนี้ครับผมนะฮะ แผง เพิ่งทำเสร็จครับผม นะฮะ ไว้ใช้งาน ก็ทำเองครับผมง่ายๆ ผมก็ไม่ได้เป็นช่างหรอกครับ ก็ พอทำได้ครับ ติดตั้ง ไปใช้งาน พลังงานสะอาดครับ อยู่ประมาณนี้ครับผม นะครับ ใช้งานดี ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแผงเล็กครับผม อันนี้จะเป็นของ โมโนครับผม เอาไว้ใช้งานอันนี้ขนาด20 วัตต์ ครับ ส่วนตัวนี้ก็ขนาด100 วัตต์โพลีครับผม ใช้งาน เนื่องจากถ่ายคนเดียวก็ ขอตัดวิดีโอสัก หน่อยนึงครับผม เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกครับผมสักครู่ ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ ครับ